ข้อ หนึ่งร้อยหก นะคะ เดี๋ยวมาดูโจทย์กันก่อนเนาะ The development manager and his team put in a great deal of effort to a new investment project. The development manager นะคะก็คือผู้จัดการฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็ทีมของเขาเนี่ย put in a great deal of effort ตัวนี้นะคะ แปลว่าพยายามอย่างมากเลย To a new investment project ที่จะทำโครงการนะคะที่มันมีการลงทุนตัวใหม่นี้เนาะ แล้วมันก็จะมีช่องที่หายไปในส่วนนี้นะคะ แล้วมีคอมมาตรงนี้เนาะ It is hardly surprising that แทบจะไม่นะคะ hardly นะ surprising คือน่าประหลาดใจนะคะ มันไม่แทบจะไม่น่าประหลาดใจเลยที่ they desperately hope it will end in success มันแทบจะไม่น่าประหลาดใจเลยที่เขาเนี่ยตั้งความหวังไว้มากๆเลยนะคะ ตั้งความหวังไว้มากๆเลยที่จะให้มัน end in success ที่มันจะให้มันโครงการเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัว choice กันหน่อย เขาให้คำว่า in addition มา conversely therefore แล้วก็ finally นะคะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นโจทย์ที่วัดความรู้ด้านคำศัพท์ตัวเลือกทั้งหมดนะคะ แต่ละตัวที่เขาให้มาเนี่ยเป็นคำกริยาวิเศษค่ะ เป็น conjunctive adverb นะคะ ที่จะใช้เชื่อมระหว่างประโยคสองประโยคในที่นี้ก็คือเชื่อมประโยคแรกตรง the development manager นะคะ แล้วก็เชื่อมประโยคหลังคือ it is hardly surprising เนาะ ทีเนี้ยเราจะใช้คำไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าประโยคทั้งสองประโยคเนี่ยมันต้องการอะไรนะคะ ข้อ A in addition เนี่ยบอกว่าประโยคแรกและประโยคหลังเนี่ยคือประโยคหลังเนี่ยจะเป็นส่วนที่ตามมานะคะ เป็นส่วนที่เพิ่มเติม เพราะว่า in addition แปลว่านอกจากนั้นนะคะ คือเป็นการให้ข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเอง conversely อ่ะรู้ถ้า converse นะคะ ทางใครทางมัน conversely ก็คือในทางตรงข้ามค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะสื่อว่าประโยคแรกและประโยคหลังเนี่ยมันข้อความหรือว่าใจความมันจะขัดแย้งกันนะ ส่วน therefore นะคะ ข้อ C เนี่ยแปลว่า ดังนั้นค่ะ และสุดท้าย finally คือท้ายที่สุดแล้วนะคะ ซึ่งดังนั้นในข้อ C เนี่ยมันเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าจากประโยคแรกเนี่ยประโยคหลังเนี่ยมันเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ ประโยคหลังเนี่ยเกิดขึ้นได้เนี่ยน่าจะมีสาเหตุมาก่อนหรือมีใจความที่ค่อนข้างเป็นเหตุเป็นผลกันเนาะ ส่วนข้อ D เนี่ย finally ท้ายที่สุดเนี่ยมันมักจะใช้ในการบอกลำดับของเหตุการณ์นะคะ ว่าอะไรเกิดก่อนอะไรเกิดหลัง ถ้าเราดูจากบริบทที่เขาให้มาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าผู้จัดการแล้วก็ทีมของเขาเนี่ยพยายามอย่างมากเลยที่จะทำโปรเจกต์ใหม่นี้นะคะ ซึ่ง หมายความว่ามันแทบจะไม่น่าประหลาดใจเลยที่เขาตั้งความหวังไว้สูงมากว่ามันจะสำเร็จ ตัวที่เป็นคำตอบที่น่าจะเลือกหรือน่าจะถูกต้องของข้อ หนึ่งร้อยหก นะคะ ก็คือข้อ C นั่นเอง therefore นะคะ คือถ้าเราลองเอาไปแทนค่าในนี้เนี่ย ผู้จัดการพยายามมากเลย ดังนั้นแทบจะไม่น่าประหลาดใจเลยว่าทำไมเขาถึงอยากให้มันสำเร็จนะคะ ผลที่ตามมาจากในประโยคหลังเนี่ยก็คือเกิดมาจากเหตุอันแรก เหตุของเขาคือการที่เขาพยายามอย่างมาก ผลก็คือเขาก็เลยคาดหวังสูงนะคะ คำเชื่อมที่ถูกต้องของประโยคนี้ ตัวที่หายไปก็คือข้อ C ค่ะ therefore